สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับเครื่อง DTF DFT ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ DFT New Gen นั่นเองนะครับเป็นชุดนะครับ A สาม นะครับ รุ่นมาตรฐานนะครับแล้วก็เครื่องรีดร้อนนั่นเองนะครับก็ ในชุดนี้ก็จะเป็นตัวนะครับเครื่องพิมพ์กับตัวเครื่องรีดนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับถ้า ลูกค้าที่เริ่มต้นในการทำเสื้อนะครับชุดนี้ก็พร้อมใช้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ในชุดจะมีอะไรให้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็จะมีตัวนะครับเครื่องพิมพ์นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ DTF DFT นะครับเป็นเครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่มาแทนตัวเดิมที่เป็นแบบหนึ่งหัวพิมพ์ก็คือตัวยอดนิยมอย่าง แอล หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายดูภาพโดยรวมของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีใช้ตัวแท้งนะครับที่เป็นแท้งของเครื่องเดิมนะครับตัว ช่องจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมีขวดเฉพาะเหมือนขวดของหมึกของเครื่องนะครับก็คือเติมง่ายเหมือนกันนะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบขวดให้ดู นะขวดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้เพื่อจะให้เติมง่ายนั่นเองนะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวกวนหมึกขาวนะครับตัวนี้เป็นสายหมึกทิ้งนะครับจะติดอยู่ด้านหลังนะครับแต่ว่ามันใส่กล่องไม่ได้เราก็เลยจะไม่ได้ติดไปนะครับ ลูกค้าก็ไปถึงก็เราจะไม่ได้ถ้าส่งต่างจังหวัดเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่หมึกไปนะครับเพื่อป้องกันเครื่องมีปัญหาในการจัดส่งนั่นเองนะครับโดนกระแทกหรือการโยนอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะทำให้เครื่องเสียหายเนี่ยโดยทางเครื่องถ้าเครื่องเสียหายเนี่ย ลูกค้าเปิดมาก็อย่าเพิ่งเติมหมึกนะครับเปิดมาดูว่าเครื่อง error หรือไม่นะครับถ้า เครื่องเสียหายจากการขนส่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับลูกค้าก็ส่งเครื่องกลับมานะครับเมื่อเครื่องถึงเราจะส่งเครื่องใหม่ไปให้ทันทีนะครับ นะครับ ปกติแล้วก็นะครับสามารถส่งขนส่งได้นะครับแต่ว่าก็มีบางโอกาสนะครับอยู่ที่คนส่งนะครับถ้าโยนแรงๆก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้น error ได้นะครับเนี่ยเมื่อได้รับเครื่องก็จะเป็น เราก็เปิดเครื่องดูนะครับวิธีการเช็ค เครื่องก็ต้องขึ้นให้เราเริ่มระบบนั่นเองนะครับ แต่ให้ให้ test ก่อนนะครับ ช่วงให้เครื่องรอก็มาดูที่ตัว เครื่องรีดร้อนกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็เครื่องรีดร้อนก็จะเป็นแบบ A สาม สวิงข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมได้ดูไกลๆนะครับโดยว่าโดยรวม นะครับก็เป็นรุ่นยอดนิยมสุดแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องรีดนะครับที่ราคาไม่สูงมากนะครับหน้ากว้าง สามสิบสองคูณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ มีระบบสปริงนะครับกระจายแรงกดนะครับห้า หก ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มีตัวกดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ปรับนะครับ ปรับความสูงต่ำของหน้าเตานะครับหน้าเตาตัวนี้นะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็ทำได้ทำให้เราสามารถเนี่ยทำได้ทั้ง รีดและอบนั่นเองนะครับเนี่ย นะตอนนี้ก็จะมีเทฟลอนนะครับ ติดอยู่ที่หน้าเตาด้วยนะครับ เพื่อให้รีดให้งานเนียนนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานของเครื่องรีดรุ่นนี้ก็ใช้งานง่ายมากนะครับ กดทีนึงเปิดนะครับ จากนั้นก็กดเซตนะครับ เลือก ความร้อนที่ต้องการนะครับ กดขึ้นลงนะครับแล้วกดเซตอีกทีนึงก็เลือกเวลานะครับ เวลาจะรีดก็กดลงทีนึงนะครับ เมื่อ ถึงเวลาที่เรา ตั้งไว้นะครับ เขาก็จะร้องให้เรา กดอีกทีหนึ่งเพื่อเลิกนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ เครื่องรุ่นนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนโมได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถถอดตัวนี้เปลี่ยนเป็นโมแก้วหมวกจานนะครับ เพื่อทำงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ สามารถซื้อหมึก Sublimation มาเติมเครื่องนะครับ แล้วก็ ซื้อเครื่องมาแล้วก็ทำเป็นงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องรีดตัวนี้จะรองรับงานอื่นด้วย ในการเปลี่ยนโมเป็นทรงกลวย ทรงหมวกอะไรนี้ครับรีดหมวกอะไรพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นแบบ ห้า in หนึ่ง นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะซื้อเฉพาะเครื่องรีดก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับตัวรีดเสื้ออย่างเดียวนั่นเองนะครับ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับอุปกรณ์ ที่เรามีไปให้นะครับ ก็จะมีฟิล์มให้นะครับ ยี่สิบ เมตร มีกาวให้หนึ่งโลนะครับ มีหมึกให้ห้าขวดนะครับสีละขวดนะครับ สีขาวจะให้ไปสองขวดนะครับ แล้วก็มีโปรแกรม ลิฟ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ สามารถรวมรูปในโปรแกรม ลิฟได้เลยนะครับ มีไม้ทำความสะอาดหัวพิมพ์ให้สองอันนะครับ ในการ maintenance นะครับ แล้วก็มีตัวนี้สำคัญนะครับ ก็คือตัวแก้ maintenance box นะครับ ก็คือแก้แผ่นซับหมึกนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมในการรีเซ็ตนะครับ maintenance box ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเราต้อง ไม่ได้ใช้โปรแกรมแก้แล้วนะครับ ก็คือต้องใช้ตัวรีเซ็ตแก้นะครับ ส่วนตัวหมึกทิ้งเนี่ยเราก็ต่อไปด้านนอกให้นะครับ ลูกค้าก็เททิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องส่งเครื่องมานะครับ หรือ ไม่ต้องส่งศูนย์นั่นเองนะครับ ก็คือง่ายต่อการใช้งานเนี่ย ถ้าเครื่องปกติมันก็จะเป็นขึ้นพร้อมใช้งานแบบนี้ครับเราก็กดค้างไว้นะครับ จนกว่าเครื่องจะทำงานนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินะครับ มันจะกระพริบสลับกันนะครับ รอประมาณสัก สิบกว่านาทีก็ขึ้นเขียวค้างก็คือเสร็จนะครับ แต่ว่าต้องเติมหมึกก่อนนะครับ เติมหมึกสีก่อนแล้วก็หมึกขาวนะครับ ก่อนที่จะกดเริ่มระบบนั่นเองนะครับ ผมถ่ายให้ดูนะครับในชุดนี้นะครับ นอกจากนี้รุ่นนี้ก็จะมีชิปรุ่นมาตรฐานนะครับเอ้ยโทษทีครับรุ่นโปรอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมี อุปกรณ์ที่ครบกว่านี้อีกนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการลงทุนไม่สูงมากนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะอยู่นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องพิมพ์นะครับ ก็สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท ฟิกอิง นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ สวัสดีครับ